สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K ก็วันนี้ครับผมจะมาจัดอันดับนะครับ ขอตัวละคร support นะครับ ตัวละคร support จากกาชา support นะครับ พวกนี้จะเรียกว่ามันคือตัวละครพิเศษแบบ แอล อาร์ อาร์ ที่ออกจากกาชา support เท่านั้น กาชาทั่วไปหรือตั๋วฟรีนั้นไม่มีออกนะครับ แล้วก็กาชา support นะครับมันคือกาชาที่ผมแนะนำนะครับว่าควรเปิดทุกคนเดือนละหนึ่งครั้งก็พอครับ เดือนละครั้งก็พอนะครับเพราะตัวของ support เนี่ยมันออกง่ายครับ ออกง่ายมาจริงๆนะครับ แค่คุณเปิดเดือนละครั้งเนี่ย เปิดมาหนึ่งเดือนอาจจะได้ support เนี่ยประมาณ สองสาม ตัวนะ มันออกค่อนข้างจะง่ายนะครับ เดือนละหนึ่งทีก็พอนะครับ ซึ่งการจัดอันดับในครั้งนี้ครับ ผมก็เอาข้อมูลมาจากที่ผมเล่นเอง ดูคนอื่นเล่นมา แล้วก็อ่าน skill นะครับ รวมมากลายเป็นอันดับในวันนี้ครับ อันดับอาจจะมีคนที่ถูกใจหรือไม่ถูกใจผมขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ เราไปดูกันเลยครับ อันดับของกาชา support ครับ เริ่มกันจากอันดับของ C นะครับ เอาแบบเต็มๆหน้ากันไปเลยครับ อันดับ C นะครับก็คือจะเป็นคุณมากิโนะ อันดับ C มีแค่ตัวเดียวครับ คือมากิโนะ ซึ่งมากิโนะในเกมนะครับ หน้าตาแบบเนี้ยมี สองตัวก็คือจะเป็นสีม่วง จากกาชา support กับสีเหลือง ซึ่งสีเหลืองนั้นได้จากอีเวนต์หรือร้านค้าพิเศษ ซึ่งสีเหลืองนั้น skill ดีมาก แต่ส่วนคุณมากิโนะสีม่วงจากกาชา support นั้นต้องเรียกว่าเป็นตัวละคร support ที่เกลือครับ เกลือของกาชา support นะ เพราะ skill ของ support ของมากิโนะสีม่วงนะครับก็คือ จะถึกขึ้นต่อสีเหลือง ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเลือด เพิ่มโจมตี เพิ่ม อาร์ ซี วี เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่านั้นแหละ เท่านั้นจบเลยครับ ก็ถือเป็น support ที่ค่อนข้างจะโคตรธรรมดาแล้วก็ไม่คุ้ม ไม่คุ้มให้ลุ้นหาจากกาชา support นะครับ นี่คือตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็นเกลือของกาชา support นะครับ มากิโนะครับ สีม่วงนะครับ อันดับของ B นะครับ ก็ได้แก่ครับ คุณเซรุนะครับ เซรุนะครับ ก็จะมี support ก็คือจะออกมา buff damage ตอนจบ turn สาม turn ซึ่ง damage ตอนจบ turn สาม turn นั้นก็มีข้อดีหลักๆก็คือเอาไปจัดการกับพวกศัตรูนะครับที่มี buff ไม่ตาย มี buff ไม่ตายเอา damage ตอนจบ turn ไปปิดก็ชนะได้เหมือนกันนะครับ ก็ช่วยเหลือการโจมตีพวกที่มี buff ไม่ตายได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ซาโบโดจิ แล้วก็โมเลียสามตัวนี้นั้น มี skill support ที่เหมือนกันครับก็คือจะ support buff โจมตีพื้นฐานแบบเป็นเท่า อย่างเช่นซาโบ buff โจมตีพื้นฐานนะครับ หนึ่งจุดห้า เท่า ซึ่งการ buff โจมตีพื้นฐานอย่างนี้นั้นจะอยู่ตลอดไปเลย ในศัตรูหนึ่งกลุ่ม สมมุตินะครับ กลุ่มหนึ่งออกมา buff ไป โจมตีพื้นฐานครับจากดั้งเดิมอยู่ที่ หนึ่งพัน พอ buff ไปปุ๊บ เพิ่มกลายเป็นว่าอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ซึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย นั้นๆที่ถูก buff ขึ้นไป จะอยู่ตลอดไปในหนึ่งกลุ่ม ไม่ว่าหนึ่งกลุ่มนั้นจะผ่านไปกี่ turn ก็ตาม จะอยู่ตลอดไป ถ้าหากผ่านไปกลุ่มต่อไป เช่นกลุ่มหนึ่งไปกลุ่มสอง พอไปกลุ่มสองปุ๊บ buff นี้จะหายไปนะครับ จะอยู่แค่หนึ่งกลุ่มตลอดไป พอไปกลุ่มต่อไปคือหายไปนะครับ ไม่งงนะ ก็เป็นเอ่อ buff ที่ช่วยทำให้เรามี damage ที่มากขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ซึ่งการ buff โจมตีพื้นฐานแบบเป็นเท่านั้น มันไม่มีรูปร่างของ buff ครับ ไม่มี ไม่มีนะ วิธีการสังเกตก็คือให้คุณกดดูที่ค่าพลังของตัวละคร หรือดูที่ตัวละครครับ มันจะมีแสงเขียวๆโผล่ออกมาครับ ก็เป็น skill buff ที่ ค่อนข้างจะเอ่อใหม่นะค่อนข้างจะใหม่นะ แล้วก็ช่วยเหลือให้มี damage มากขึ้นได้นิดหนึ่งนะครับ อยู่แค่หนึ่งกลุ่มนะครับ แล้วก็ดากามะนะครับ ดากามะนั้นเอ่อจะโจมตีบาโท ถ้าหากบอสเป็นบาโท จะโจมตีบาโทแรงขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ ถ้าหากนะครับตัวละครที่ support อยู่กด Perfect ทุกครั้ง จะออกมาล้าง buff damage ตอนจบ turn ห้า turn นะครับ ซึ่ง damage ตอนจบ turn ห้า turn นั้นเราไม่ต้องล้างก็ได้นะครับ ในปัจจุบันนะ เพราะปัจจุบันนั้นเราจัดการพวกบอส burst นั้นภายในหนึ่ง turn หรือสอง turn เนาะ มันก็ได้รับผลของ damage ตอนจบ turn เนี่ยน้อยนะครับ เราไม่ต้องล้างก็ได้ แล้วก็ damage ตอนจบ turn ของบอสสมัยเนี้ยมันตั้ง ยี่สิบ มันตั้ง ห้าสิบ หรือ เก้าสิบเก้า turn ยังไงก็ล้างออกไม่หมดนะครับ แล้วก็จะเป็นโอลิมปัสนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนแก้วของสายหน้ากากนะครับ เอ่อแค่สายหน้ากากนะครับ ให้เป็นสีเดียวกับตัวละครที่ support อยู่ ซึ่งจะเปลี่ยนแก้วนะครับของเนื้อ ที เอ็น ดี ว่างเปล่าระเบิดนะครับ ให้เป็นสีเดียวกับที่ support อยู่ อย่างเช่นตัวละครที่ support อยู่นั้น เป็นแก้วสีฟ้า หน้ากากก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเหมือนกัน ถ้าหากถ้าหาก support อยู่นั้นเป็นแก้วมืดมน หน้ากากทั้งหมดก็จะกลายเป็นมืดมนนะครับ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย การใช้งานนั้นผมมองว่ามันใช้งานค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะแก้วของตัวที่ support อยู่นั้นต้องเป็นแก้วดีๆก่อน ที่จะใช้ support นะครับ ค่อนข้างจะใช้งานยากนิดหนึ่งนะ แล้วก็เชฟนะครับ เชฟนั้นก็เปลี่ยนแก้วเหมือนกันนะครับ ก็จะเปลี่ยนแก้วของตัวละครที่ support อยู่นะครับ เป็นแก้วเนื้อ แล้วก็จะล้าง buff มือแดงนะครับสอง turn เอ่อแล้วก็จะ heal เลือดนะครับหนึ่งไอ้สี่พันสิ ล้าง buff มือแดงห้า turn เออแล้วก็ heal เลือดนะครับ สี่พันห้าร้อยสาม turn นะครับ เอ่อล้าง buff มือแดงในปัจจุบัน มันก็จะคล้ายกับ buff damage ตอนจบ turn ครับก็คือว่า ผลของมันนั้นเราเจอน้อยเพราะส่วนมากเราตีบอสตาย ใน หนึ่งถึงสอง turn ไง ผลของมันก็เลยได้รับน้อยแล้วก็ไอ้เจ้า buff มือแดงเนี่ย skill อาร์ บีหลักของบางตัวมันก็ล้างได้ไง support เราเลยค่อนข้างจะไม่จำเป็นเอามาล้าง แต่ก็มีข้อเดียวคือมันก็สามารถเปลี่ยนแก้วได้หนึ่งตัวแล้วก็ฮิวเลือดครับฮิวเลือด สี่พันห้าร้อย สาม turn เนาะตอนจบ turn นะครับ อันดับ B ก็มีประมาณนี้ครับ อันดับของ A นะครับก็ได้แก่ครับโคนิสนะครับ โคนิสนะครับก็จะออกมาทุกครั้งที่ตัวละครที่ support อยู่นั้นกด Perfect จะออกมาล้าง buff เกราะสีฟ้านะครับหนึ่ง turn และก็ทำให้โจมตีเอเนลครับแรงขึ้นอีก หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ แล้วก็วันด้าครับ วันด้าเนี่ยมันเคยเป็น support ที่แจกฟรีนะครับมันเคยแจกฟรีเมื่อ สองสาม ปีก่อนนะ แต่ตอนนี้ตอนนี้คุณต้องเปิดกาชา support หานะครับ วันด้าก็จะออกมานะครับเมื่อกดไม่ตายจะเปลี่ยนแค่ทั้งหมดนะครับรวมถึงมืดมนด้วยแบบสุ่ม สุ่มระหว่างสีฟ้าหรือเนื้อหรือ ที เอ็น ดี นะครับ แล้วก็จะล็อกกันทั้งหมดนะครับหนึ่ง turn ซึ่งการสุ่มนั้น ถ้าหากเป็นทีมที่แก้วฟ้าแก้วเนื้อแก้ว ที เอ็น ดี เป็นแก้วตรงสีทั้งหมดเนี่ย มันก็จะคุ้มมากๆถ้าหากถ้าหากบางทีมแก้วฟ้าหรือแก้วเนื้ออะไรเงี้ยไม่ใช่แก้วตรงสีอันนี้ค่อนข้างจะยุ่งยากเลยเพราะถ้าหากมันสุ่มออกมาได้มันก็ค่อนข้างจะเสียเปรียบเนาะเพราะแก้วพวกนั้นมันไม่ตรงสีนะครับ การใช้งานก็คือว่าต้องมีเงื่อนไขของพวกทีมขึ้นมานิดเนาะทีมนั้นควรจะมีแก้วฟ้าแก้วเนื้อ ที เอ็น ดี ที่เป็นแก้วตรงสีถึงจะใช้งานของวันด้าได้คุ้มนะครับ แล้วก็ซีซ่าซีซ่า skill มันดีนะแต่ผมมองว่าเงื่อนไขของมันนั้นค่อนข้างจะจำกัดนิดหนึ่ง skill ก็คือจะออกมาเมื่อกดไม้ตายแบบ buff buff โจมตีหรือ buff เอฟเฟกต์ก็เท่านั้นจะออกมานะครับล้าง buff โซ่นะครับสอง turn แล้วก็จะ buff โจมตีศัตรูทั้งหมดที่ติดพิษแรงขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ เอ่อและทำให้ติดพิษทั้งหมดนะครับก็ถือว่า skill มันดีนะแต่มองว่ามันใช้งานยากนิดนึงแหละ เพราะต้องมีผลของการ buff โจมตีหรือเอฟเฟกต์แก้วของตัวละครที่ support อยู่นั้น ถึงจะออกมา support ให้นะครับ แล้วก็มัน support ให้กับแค่โบโก้มิงโก้แล้วก็เบสแล้วก็ไคโดนะครับคือมัน จำกัดนิดนึงนะ และพวกนี้ต้อง buff โจมตีหรือเอฟเฟกต์แก้วเท่านั้น ถึงจะออกมา support ให้ได้นะครับมันก็มีบางโอกาสแหละที่ได้ใช้งานอยู่ แต่ก็มองโดยรวมนั้นค่อนข้างจะมีเงื่อนไขที่ยากนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เซงโงคุนะครับ เซงโงคุก็เปลี่ยนแก้วเหมือนกันนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนแก้วทั้งหมด ให้กลายเป็นสีเดียวกับตัวละครที่ support อยู่นะครับ เหมือนกับของ tier B นะ อาจจะออกมาเมื่อกดไม้ตายแบบทำ damage เปลี่ยนแก้วทั้งหมด ทุกตัวนะครับ ให้เป็นสีเดียวกับที่ support อยู่ ถ้าหาก support อยู่นั้น เป็นสีเขียวก็เป็นสีเขียวทั้งทีมเลย และก็จะ buff เพิ่มค่า chain ศูนย์จุดเจ็ด เท่าหนึ่ง turn นะครับ ก็ skill support ของเซงโงคุนั้นก็ต้อง ให้ตัวละครที่ support อยู่นั้นเป็นแก้วตรงสีถึงจะดี ถ้าหากเป็นแก้วที่ไม่ตรงสีทั้งทีมก็ไม่ตรงสีทั้งทีมเนาะ tier A ก็มีประมาณนี้ครับ สุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นอันดับของ S นะครับ ได้แก่ครับคุณไอซ์เบิร์กนะครับไอซ์เบิร์กนะครับจะออกมาเมื่อเจอกับ buff ใบกัปตันหรือปิดไม้ตายนะครับ จะออกมาล้างใบกัปตันและก็ปิดไม้ตายสาม turn ลดเวลาของไม้ตายของตัวละครที่ support อยู่นั้นสอง turn นะครับ ก็เป็นตัวละครที่ support ที่ค่อนข้างจะใช้งานง่ายเนาะ และก็ล้าง buff ได้เยอะ turn นะครับ แล้วก็โอเว่นนะครับจะออกมาเมื่อกดไม้ตาย จะออกมาเปลี่ยนแก้วของสายกล้ามทั้งหมดให้เป็นสีแดง แล้วก็จะ buff โจมตีสีแรงขึ้นให้กับสายกล้าม หนึ่งจุดสาม เท่า หนึ่ง turn แล้วก็ไมสตอมนะครับไมสตอมหรือไอ้เจ้าเปโตนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะออกมาเมื่อนะครับเจอกับ buff ช็อต หรือ buff เพิ่มเวลาของไม้ตาย จะออกมาล้าง buff ช็อตนะครับ และก็จะลด cooldown ของ skill ของตัวละครที่ support อยู่ สาม turn และก็จะ buff เกราะสีรุ้งนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ไอหมอนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้งานค่อนข้างจะบ่อยนะครับ แล้วก็บูเล่ บูเล่ใช้บ่อยมาก ก็จะออกมานะครับเมื่อเจอบอสใหญ่ จะออกมาเปลี่ยนแก้วทั้งหมดที่เป็นมืดมนให้กลายเป็นตรงสี และก็จะลดเวลาของ skill ของตัวละครที่ support อยู่ สอง turn และก็จะ heal เลือดนะครับ สองพัน นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ support ที่ค่อนข้างจะ ใช้งานง่ายก็คือว่าแค่เจอบอส support ก็ออกมาเนาะแล้วก็น้องตาย น้องตานะครับ skill จะคล้ายกับไอ้เจ้าโคนิสใน tier ของ A แต่น้องตายน้องตายนั้นล้างได้เยอะกว่า ก็คือจะออกมาเมื่อกด Perfect ทุกครั้งนะครับตัวละครที่ support อยู่นั้นกด Perfect น้องต่ายจะออกมาล้าง buff เกราะสีฟ้าสอง turn นะครับ ซึ่งมันแจ่มมากนะ กด Perfect หนึ่งครั้ง ล้าง buff เกราะฟ้าสอง turn นะครับ แล้วก็ไดฟุกุ ไดฟุกุเนี่ยหน้าตาของเขาค่อนข้างจะดูธรรมดาเนาะแต่ support ดีมาก skill support ก็คือจะออกมาเมื่อกดไม้ตายแบบทำ damage จะออกมาล้าง buff ใบกัปตันสอง turn เกราะสีฟ้าสี่ turn แล้วก็ buff แก้วเนื้อเป็นแก้วตรงสีของทีมทั้งหมดหนึ่ง turn เปลี่ยนแก้วตัวละครที่อยู่ติดกับตัวละครที่ support อยู่เป็นแก้วเนื้อซึ่งมันดีนะดีมากครับ แล้วก็โรบินจังโรบินจังเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ผมเข้าใจผิด ว่าเป็นตัวละครธรรมดามาตั้งนานเพราะหน้าตาของร่างนี้นั้น มันดูคล้ายกับร่างของธรรมดานะครับ โรบินจังครับ support ก็คือจะออกมาเมื่อเจอโซ่หรือใบกัปตันจะออกมาล้าง buff โซ่และใบกัปตันสอง turn buff เกราะสีลุ้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn heal เลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับล้าง buff ดี buff เกราะได้เนาะ แล้วก็ชอปเปอร์คุงนะครับชอปเปอร์คุง skill ของชอปเปอร์คุงนะครับก็คือจะออกมาเมื่อกดไม้ตาย จะ heal เลือด สามพัน buff โจมตีสีแรงขึ้นให้กับสีฟ้ากระดาษจด หนึ่งจุดห้า เท่า หนึ่ง turn อันนี้ค่อนข้างจะแจ่มเหมือนกันนะครับ ต่อไปครับก็คือจะเป็นพวกมิสเตอร์ ไอพวกมิสเตอร์ไอพวกมิสเนี่ยไอพวกบาล็อกเวิร์กเนี่ยเก่งทุกตัวจริงๆนะ เริ่มกันจากมิสเตอร์วันกับมิสดับเบิลฟิงเกอร์นะครับ skill คือจะออกมาเมื่อ กดไม้ตาย ออกมาล้าง buff เกราะสีลุ้ง ช็อตสี่ turn buff โจมตีไอ้ buff เพิ่มค่า chain ศูนย์จุดเจ็ด เท่า หนึ่ง turn โคตรดีครับสองอย่างสี่ turn นี่คือ support นะครับโอ้โหโคตรโหดมาก แล้วก็เป็นมิสเตอร์ทรีนะครับกับมิสเอ่อโกลเด้นวีคนะครับ skill คือจะออกมาเมื่อเอ่อเจอกับกลุ่มสาม ศัตรูกลุ่มสามเข้ามาปุ๊บจะออกมานะครับออกมาลด cooldown skill ของตัวละครที่ support อยู่สอง turn แล้วก็จะเอ่อ buff เกราะนะครับ buff เกราะลุง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะครับก็ถือเป็นตัวละครที่ใช้งานค่อนข้างจะง่ายเนาะ เหมาะจะเอาไปใช้งานในพวกด่านของ Treasure Map หรือคิทนะแคลสค่อนข้างจะเหมาะนะครับพอเจอกลุ่มสามกลุ่มสามของสองอีเวนต์เนี่ยคือบอสใหญ่เนาะพอเจอบอสใหญ่ปุ๊บออกมานะครับ ค่อนข้างจะแจ่มอยู่นะ แล้วก็มิสเตอร์ไฟกับมิสวาเลนไทน์นะครับก็จะออกมาเมื่อกดไม้ตายการเปลี่ยนแก้ว พอออกมาครับก็จะล็อกแก้วทั้งหมดนะครับหนึ่ง turn ล้าง buff ใบกัปตันสอง turn buff โจมตีให้กับสีแดงและก็ใส่ปืน หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่าหนึ่ง turn สุดท้ายของพวก Baroque Works ก็จะเป็นมิสเตอร์โฟกับมิสอาร์เมอร์รี่คริสต์มาสนะครับ ก็จะออกมาเมื่อกด buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วนะครับ จะออกมา buff ทำให้แก้วแพ้ทางสี และแก้วมืดมนเนี่ยเป็นแก้วปกติทั่วไป ซึ่งแก้วแพ้ทางสีและแก้วมืดมนเนี่ยจะนับว่ามันคือแก้วที่ไม่ดี แต่ skill ของเขานั้นจะออกมา buff แก้วไม่ดีสองอันนั้นน่ะ กลายเป็นแก้วปกติทั่วไปนะครับ ค่อนข้างจะเป็น skill ที่แปลกดีนะหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็จะมีการ ล้าง buff โซ่สอง turn buff โจมตีสีแรงขึ้นให้กับสีฟ้ากับกล้ามนะครับ หนึ่งจุดห้า เท่าหนึ่ง turn ก็แจ่มนะครับ พวก Baroque Works เนี่ยเก่งทุกตัวนะครับ ทุกตัวจริงๆนะ แล้วก็จะเป็นมีฮอกนะครับ มีฮอกตัวนี้หน้าตาจะคล้ายกับมีฮอกตัวฟรีนะครับ โคตรคล้ายกันเลย skill support ก็คือจะออกมาเมื่อเจอบอสใหญ่ buff ทำ damage ตอนจบ turn หนึ่ง turn ลดเกราะศัตรูทั้งหมดให้เหลือศูนย์ หนึ่ง turn ช้ำมาก ลด cooldown ของ skill นะครับ ให้กับตัวละคร support อยู่นะครับสอง turn ซึ่ง skill ของมีฮอกนั้นอาจจะดูว่ามันดูธรรมดาหรือเปล่า แต่ข้อดีผมมองว่าก็คือจะเป็นการลดเกราะครับ ลดเกราะไปเลยให้เหลือศูนย์นะครับหนึ่ง turn ซึ่งค่อนข้างจะแจ่มนะ สมมุติเจอพวกเกราะสีฟ้า เกราะสีฟ้าเราไม่ต้องล้างเลยครับ เราแค่ลดเกราะไปก็คือจบนะ ค่อนข้างจะดีนะมีฮอกเลยครับ ต่อไปก็จะเป็น S นะครับ skill ของ S นะครับก็คือจะออกมาเมื่อนะครับทำไม้ตาย ออกมาเมื่อใช้ไม้ตาย เออ พูดผิด <laughs> ใช้ไม้ตายนะครับ ออกมาล้าง buff เกราะสีรุ้งเกราะสีฟ้าสอง turn เปลี่ยนแก้วนะครับ ให้กลายเป็นแก้วตรงสี และก็จะ buff เผาไหม้ใส่ทั้งหมดนะครับ แปดสิบ เท่าสอง turn นะครับ ก็จะมีการทั้งล้าง buff เกราะทั้งเปลี่ยนแก้วทั้งเผาไหม้เนาะ แล้วก็ซาโบตอนเด็กครับ ซาโบตอนเด็กนะครับ ก็จะออกมาเมื่อเจอบอสใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะออกมาล้าง buff ของใบกัปตัน ปิดไม้ตายสอง turn อ่าเกราะสีฟ้าสอง turn buff กด perfect ง่ายขึ้นหนึ่ง turn ซึ่งซาโบเด็กเนี่ย support ค่อนข้างจะดีโคตรๆนะครับ ล้าง buff สามอย่างสอง turn เนี่ยแจ่มโคตรนะครับ แล้วก็แม่มดน้ำแข็งนะครับ ตัวนี้อ่า skill ก็คือ จะออกมาเมื่อกดไม้ตายนะครับ ออกมาล้าง buff โซ่หนึ่ง turn เกราะ barrier หนึ่ง turn buff เพิ่มค่า chain ศูนย์จุดเจ็ด เท่าหนึ่ง turn กด perfect ได้ง่ายยิ่งขึ้น ซึ่ง support ล้าง buff barrier เนี่ยหายากนะ แล้วก็จะเป็นเอ่อโอโทคินะครับโอโทคิ skill support ก็คือจะออกมาเมื่อนะครับ เจอบอสใหญ่ ออกมาล้าง buff กรอบผ่าครึ่งหนึ่ง turn ลดโจมตีหนึ่ง turn ใบกัปตันหนึ่ง turn คือถึงจะแค่หนึ่ง turn ก็ตาม แต่มันตั้งสามอย่างเนี่ย ซึ่งสมมุติเราเจอ buff ไปหก turn แล้วออกไปหนึ่ง turn หรือห้า turn แล้วก็ใช้ตัวละครไม่ตายล้างออกได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ช่วยเหลือทีมค่อนข้างจะเยอะนะสามอย่างหนึ่ง turn เนี่ย แล้วก็วีวีนะครับวีวี วีวี support เข้าขั้นโหดเลยนะครับ จะออกมาเมื่อเจอบอสใหญ่ จะออกมาล้าง buff เกราะผ่าครึ่งสอง turn แล้วก็ทำให้ตัวละครสีแดง สีเขียว สีฟ้าของเรานั้น ตีศัตรูแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ฮิวเลือด สามพัน มันโคตรโกงมาก skill ของวีวีเนี่ย ทำให้เราตีแรงขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุดท้ายครับก็คือจะเป็นโซคิงโซคิงนะครับก็จะออกมาเมื่อ เอ่อ buff โจมตีพื้นฐานนะครับ ออกมาล้าง buff ลดโจมตีสาม turn buff เพิ่มค่า chain หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าหนึ่ง turn นะครับโซคิงก็ดีมากครับล้าง buff ถึงสาม turn ด้วยกันนะครับ การจัดอันดับครับของกาชา support ครับของปีนี้ครับก็มีประมาณนี้เนาะ ซึ่งจะเห็นนะครับว่า tier ของ S เนี่ยเยอะเหลือเกิน A B โคตรน้อยเลยและยิ่ง C เนี่ยโอ้อันนี้ตัดทิ้งไปเลย เพราะ support เนี่ยเก่งๆมันมีเยอะแล้วมันมีประโยชน์ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ กาชา support เนี่ยเป็นกาชาที่คุณควรเปิดเดือนละครั้งก็พอ เพราะ support มันออกง่ายผมเองผมเปิดเดือนละครั้งนะครับออกโคตรง่ายเลยครับหนึ่งเดือนได้มา สองสาม ตัวนะมันคุ้มนะครับเพราะได้ตัวไหนมาก็คุ้มทั้งหมดยกเว้นมากิโนะ support มีไว้ชีวิตง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เอ่อตัวละคร support เนี่ยคุณสามารถไปอ่าน skill เงื่อนไขครับแบบละเอียดได้ในกลุ่มนะครับผมแปล skill ไว้ในอัลบั้มกลุ่มแล้วนะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ support เก่งทุกตัวครับยกเว้นมากิโนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อกำลังใจให้ผมนะครับถึงมาสวัสดีครับ